สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ออคชั่นขอนแก่นนะคะพี่น้อง มาดูรถค่ะ จะประมูลรถ <laughs> ยังไม่รู้เลยจะเอาคันไหนนะคะ ก็จะมองมองอยู่นะคะ ถามเขาว่าถ่ายคลิปได้ไหม เขาบอกถ่ายได้เนาะ มาดูกันค่ะ รถก็สภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอ่อ สวยก็มีดีก็เยอะนะคะ อันนี้คันที่สอง คันที่สองนะคะ ราคาเริ่มต้นที่สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันนะคะ <laughs> มิตซูบิชิ จ้ายข่อย คันที่แปด เริ่มต้นที่แสนหกนะคะพี่น้อง แบตเตอรี่เสื่อม เอาบ่ล่ะ บ่เอา อ้อย รอยขูดขีดอะไรเขาบอกไว้หมดเลยนะคะ รอยเฉี่ยวชนเขาบอกไว้หมดเลยนะคะพี่น้อง อืม แล้วก็มีอะไรต่อมีอะไรเขาจะมีรายละเอียดในในในเอกสารนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าใหม่สำหรับเรามากนะคะ รถมามีสภาพเฉี่ยวชนมี อะไรเขาบอกไว้หมดเลย มาจากไหนอะไรยังไงนะคะ ประวัติ มีขูด มีถู มีไถ บอกไว้หมดเลย แต่ละคันอยากดูเปิดดูได้เลยนะคะพี่น้อง ชอบสีไหนคะ สีแมงทับหรือเปล่า หรือจะสีพระอินทร์เลือกเลยนะคะ สีแดงนี่ก็สวย เอามาคือรถนะลงแท้ ก็เป็นรถตลาดบ้างบ้านๆบ้างนะคะพี่น้อง เยอะมากเลยค่ะ มีคนมาดูเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะชอบคันไหนอะไรยังไงนี่ก็ว่ากันไปอีกทีนะคะ อันนี้ <laughs> คันที่หกเริ่มต้นที่สองแสนเก้าค่ะ พี่น้อง Ford Ranger นะคะ สวยมีรถแบบนี้ด้วย ไม่รู้เขาไปเอามาจากไหนเนาะ ประมูลมาจากรถตำรวจอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ชอบคันไหนไหม ไม่อยากอยากจะดูข้างในอยู่ รถคันนี้ท่าทางจะไอ้นั่น เขาบอกว่าถ้าไม่ล็อกเปิดได้ดูได้หมดเลยนะคะ โตโยต้า คันนี้ก็แสดงว่าก็ปิดไว้ ยังไม่นาน สีก็สวยนะคะ ออปติกโอเคอยู่ ไฮลักนะคะ โอ้เสียงนิ่ม หกคันที่หกสิบ เดี๋ยวดูราคากันไหม ดูราคากันไหมฮะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ มันเป็นครั้งแรกของเรา วันที่หกสิบนะคะ เริ่มต้นที่สองแสนหก คันนี้ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท โอ้ มีนี่ด้วย แอดเทรดก็จะมี กี่บาทไม่รู้ ห้าสิบเก้าหรือเปล่า เออ เรายังไม่รู้นะคะ อยากดูคันไหนพี่น้อง พรุ่งนี้มีการประมูลค่ะ อันนี้คือบุ่งคากแท้ อ่ะ ก็คือเว้าหนาแท้ กูจนก็ย่ำยี พอกูมีก็บอกกูขายยา <laughs> รถคันนี้ทำไมมันมีฝุ่นออกออก ไฮลัก โฟวินได้นะคะ อืม สีแม้แต่ละสีแต่ละขั้นโอ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย อืม โซนนี้สีชมพูสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนี่คือเจ็บจัดแท้ จวดจวด มันไม่ได้น้อยนะคะพี่น้อง เป็นการเปิดประมูลรถที่ขอนแก่น มันจะมีแต่รถยนต์นะคะ ข้างนอกเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนาะ เขาไม่ให้เขาเข้าไปดูนะคะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์นี่เขาส่งลงกรุงเทพหมดเลยนะคะ พี่น้อง จริงๆแล้วสถานที่จอดรถกว้างมากฝั่งไปนู่นนะคะ นู่น เยอะเลย อันนี้คือตึกประมูลนะคะ ข้างหน้าก็คือประชาสัมพันธ์เนาะ สภาพรถแต่ละคันนะคะ ข้างฝั่งนู้นก็มีนะคะพี่น้อง ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเลือกคันไหนเนาะ โอ้ย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ <laughs> ก็ เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ ดูอะไรยังไงบ้างนะคะ คันไหนเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ไม่มีอะไรลงคลิปก็นี่แหละค่ะ นิดๆหน่อยๆเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ